ฟักทองลูกโตๆ หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย พันธุ์อะไรไม่รู้แหละหน่วยใหญ่จริงๆมีตั้งหลายลูกเด้อยายดวนเก็บไป ขายแล้วด้า ตั้งกับฟักทอง มีแต่หน่วยฟักทอง นี่ลูกใหญ่ ใหญ่อยู่ในป่านู่นหอยเต็มนู่น มีแต่ฟักทอง ยายดวนจะพาพี่พาน้องดูนี่ก็หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่จริงๆ หน่วยละกุบแล้วไปเลย ฮะ หน่วยฟักทอง หุ่น มีแต่หน่วยนู้นในป่าในพุ่มหมดฟักทอง ฟักทองล้วนๆเลย หน่วยใหญ่ๆ ฟักทอง พันธุ์อะไรนะพันธุ์สีเมือง เป็นอยู่น้ำป่าน้ำใบมัน สุกอยู่ มีแต่ฟักทอง ปลาพริกปลาผักบุ้ง ดกคลอแค่แล บวบก็ดกพี่น้องคล้ายกันมีรูไหว ดวนจะพาดูเด้อมี หลายหน่วยจนลูกกำลังเราถ้วยก็มีนะ หอยอยู่เสา ลูกใจใหญ่ วันพาพี่พาน้องมาดู นี่ก็อีก ทีแรกว่าแต่จะมีเป็นลูก ลูกใหญ่ลูกนึงก็5 โล เดี๋ยวดวนลองเก็บไปชั่งดูแล้วลูกนึง หนัก5 กิโล หน่วยใหญ่ๆ ฟักทองอยู่ไปทั่ว แต่ว่าแดดร้อนแดดแรง ผักอะไรก็จิตายแดดหมดแล้ว มะเขือเทศจีดวน มัน เหี่ยวแดดมัน ผักบุ้ง จะได้ถอนแล้วตลาดจันนี่แหละ บักพริกก็งามเจนบักพริกบักเพชรนะ งามอีดี ฟักทอง ปลาเนี่ยฟักทอง ฟักทองฟักทอง งามงามแต่ว่าใบดาดเด็ด แดดมันแห้ง มีแต่ลูกมัน นี่ก็ลูกมัน อยู่ในป่าน่ะ หน่วยเต้นเราถวย มีแต่หน่วยฟักทอง เต็มป่าไปนู้นอ้อมป่าพริกยายดวนฝังไว้ เออพี่น้อง เป็นเกษตร เกษตรยุคใหม่ ปลูกทิ้งไว้ไปทั่วสวน พริก พริกขี้หนู หน่วยใหญ่ ยายดวนปลูกไว้เต้าทั่วสวนเลยนะฟักทอง มะม่วงมะม่วง กำลังออกลูก เต็มไปเลยนะก็มีแต่หน่วยฟักทอง ต้องอีกก็ลูกมัน ลูกฟักทองฟักทอง โอ้ หนึ่งอะไรกัดใจเลย ปลาก็ดุก ได้ตากได้ทาง พริกกำลังออกลูกก็รอแรงใหญ่ ผักบุ้งกินเหี่ยวมาเช้าก็ลดเด้อ คักคัก โหนคักคัก นั่นจินยากรอบหมดเลย ตรงฝักทองกรอบเปิด หน่วยใหญ่คักโพดโพ เออยายดวนพาพี่น้องมาชมสวนวันนี้ ยายดวนเบื่อเด้อหน้าแรงๆอย่างนี้ก็จะมีแต่อย่างนี้แหละ มันร้อนจัดไปไหนไกลไม่ได้ดอก ขับรถก็จน เป็นไฟลวกไฟล่น ถนนร้อนหุย เออเดี๋ยวยายดวนจิถ่ายพี่ให้น้องดูเพิ่มเติมอีกเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยายดวน ก็ยายยวง ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้องอีกเดียวเด้อ ออกลา <laughs> พักเปลี่ยนนี้ขึ้นเรือ
เก็บผักเวน
วันนี้ขึ้นเรือยายยวงพายเรือ <laughs> หันไปหันมาอยู่ในคลองน้ำนี่แหละ
น้ำเด้อมาเล่นน้ำนำกันเด้อ เย็นดี
ยายยวงคนพายยายดวนคนสอนนะ
อยู่บ้านมันร้อน
<laughs> อยู่บ้านมันร้อนวันนี้เลยว่าเอ็งไปเก็บผักแว่นอีกเถอะว่ะ มาเด้อยายดวนจิพามาดูนี่บอนเก็บผักแว่น
มีแต่ปลาผักเวน
มีแตะปาผักแว่นเกี้ยวละลึบไปเลยเนี่ยตามขวยตามคลอง
ไปอย่าด้วนลง
ได้หลายแล้วที่ต้องกินลงเลยเด้อเอาแค่นี้ก่อนเด้อ
อย่าหยด